เดินทางมาถึงคู่ปิดท้ายรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจริญบุญเล็กพรานทองยิมนะครับหรือลานนามวยไทยบุญลานนามวยไทยนะครับเจอกับรุ่งนำชัยเพชรแสงทองพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยปอนด์นะครับเอาละครับดูนะครับค่อยๆขยับ รุ่งนำชัยฝีมือมีลูกถีบ คอยทำลายจังหวะเอาไว้แม่ลื่นเสียจังหวะไปนิดนึงนะครับเจริญบุญเล็ก
อ่ะนี่ครับโอ้ย มามาดุเลยครับ อือหือดู ว่าได้ออก True for You ครับอ่าเพราะฉะนั้นเน้นเน้นตลอดครับอือหือ มาดูฟอร์มไปก่อนครับ ว่าเชื่อว่าอีกสักไฟสองไฟครับมีโอกาสชกคู่เปิดหัวเลยครับนี่ มาดู
ดูแล้วเริ่มจะมีแผลแตกแล้วด้วยนะครับหางคิ้วซ้าย ของรุ่งนำชัยนะครับ ขยับเข้าไปโอ้โห
โอ้ย
หล่นเลยนะครับกรรมการต้องนับก่อนแล้วครับ
โอ้ยนี่ครับ โอ้โหหางคิ้วซ้ายครับแต่ว่าอย่างนี้แอนตาซินก็จะมีสวัสดิการให้อยู่แล้วครับบาดเจ็บจากแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาทเดี๋ยวต้องดูครับแผลแตกแล้วนี่บ้าเลือดหรือว่าอือหือดูอ่ะดูครับอือหือโดนหักล้มลงไปอีกครับ
ทำท่าจะลุกช้าเหมือนกันนะครับโดนเข้าไป เจริญบุญเล็กซ้ายโอ้โห เรียกว่าเรี่ยวแรงนี่ลดน้อยถอยลงไปเยอะยุบแล้วนะครับไหวไม่ไหวเท่านั้นแหละครับนี่ครับโดนศอกไปอีกมาเป็นชุดเหมือนกันโอ้โหดูจังหวะการจับ กรรมการยังให้โอกาสยุติการชกเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ อ่าจบไวเลยครับโอ้โหอ้าวขอโทษเพื่อนครับอ่าแต่ถือว่า อือหือ น่าจับตาทั้งคู่แหละครับแต่วันนี้ผู้ชนะของเราฝ่ายแดงนะครับเจริญบุญเล็ก พานทองยิมหรือว่าบุญลานามวยไทยครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สองนะครับชนะน็อกรุ่งนำชัยเพชรแสงทอง นี่ครับเดี๋ยวเราดูครับว่ามันเกิดเหตุอะไรกันขึ้นบ้างครับนี่ น่าจับตาเลยครับโอ้โห นี่ครับ เดี๋ยวดูครับ จะมีจังหวะสวยๆให้รับชมกันครับว่ามันเกิดเหตุตรงไหนครับ ย่องเข้าไปแล้วก็นี่ครับโอ้โหงัดซ้ายครับงัดซ้ายเข้าไปครับ ปังโอ้โหนี่ครับ กาดแกไม่ตกแล้วนะครับแต่ว่าดูครับมันแหวกกาดมาครับศอกซ้ายศอกนี้ครับโอ้โห แล้วก็ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปครับดู มีช่องตรงไหนแกก็โจมตีตลอดเลยครับดูครับ นี่ครับมาศอกไปอีกศอกไปอีกดูครับเด้งตีโอ้โหแล้วก็เนี่ยแหละครับ มาจบแบบนี้เลยครับ